โอ้ แล้วมาแอบอยู่ข้างลูกข้างทางเนี่ย
รอรับ
โอ้โห
โอ้โหนายพระเหรอเนี่ยขอองค์เนี่ยครับ
อำเภออะไร เมื่อวาน โอ้ โอ้โห อย่างนี้สวยดีเนี่ย อ๋อยินดียินดียินดี ไป
ดังๆครับยาวๆ ขอบคุณมากครับ
ก็การต้อนรับท่านอย่างอบอุ่นนะคะ
ยิงเลยยิงเลยระเบิดเลย ยิงให้ระเบิดเลยเอา เท่าไหร่ผมเท่าไหร่
ท่านกำลังพบปะ พี่น้องอยู่นะครับตอนนี้
เดินชวนแล้วนะชวนแล้ว เอาเลยมาแล้ว เร็ว มือหยิบดีกว่า อร่อยอร่อย ผมเอา5 กล่องใส่รถไป ใส่รถไป5 กล่องเมื่อกี้ผมนั่งกินมานะ ทำอะไร ข้าวกับตัวหางกับ
ร่วมกับศูนย์มหาสารคามแล้วก็ยโสธรคือเรามีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการที่จะสนับสนุนเกษตรกรผู้เลี้ยงโคทั้งหมด จะได้ ในส่วนของการเตรียมเมนูต่างๆไว้ให้แล้วนะคะ TMR สูตรต่างๆค่ะมีให้เลือกนะคะเตรียมไว้ในส่วนที่จะ support เกษตรกรนะคะ
ปากที่เราพูดขายกิโลละ4 บาทเราทำได้ใช่ไหม
ทำได้ค่ะอย่างสูตรนี้ก็
และก็ขอ
เชิญเลยครับ
ท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านอนุรักษ์ศิริมาศด้วยนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดมีความยินดียิ่งที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่าน ร้อยเอ็ดของเรา โดยท่านได้เดินทางมาตั้งแต่นี้ ขออนุญาตกราบเรียน ข้อมูลในส่วนของ กลุ่มผู้เลี้ยง โคกระบือหนองแก้วพัฒนาอำเภอเมืองแห่งนี้ ซึ่งเป็นการเลี้ยงโคขุนโคกลางน้ำ ส่งให้เกษตรกรการเกษตรหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร มีสมาชิกจำนวน 25 ราย มีโคขุนรวมจำนวน 407 ตัว โดยกลุ่มนี้ โคขุนได้ใช้อาหารสำเร็จรูป จากสหกรณ์การเกษตรหนองสูง
ในหนองสีเนี่ย อาจจะมีความชื้น 25 30 อันนี้ต้องพูดกันก่อนนะข้าวสดนั้นคงไม่ถึง เราก็หารอย่างนี้1จุดเท่ากัน1ถังครึ่ง ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านถ้า10จุด 10จุดนะครับหมายความว่าความชื้น25เมื่อกี้ผมบอกว่าความชื้น14ก็หมายความมันมีความต่างอยู่10ก็1ตันหรือ1เกวียนก็ถูกหักไป15ถัง15ถังก็นึก15 150กิโลนั่นแหละ แล้วก็คิดเป็นเงินเท่าไหร่ก็ลองเอา14 บาท 50คูณเข้าไป ก็ประมาณ 2,000 ดังนั้น ข้าวสดท่านเนี่ยอาจจะขายได้ที่ 10,000 แล้วก็เป็นข้าวบวกลบคูณหารกันแล้วเนี่ยท่านอาจจะได้เติมสัก 2,000 บาท ผมคิดดูนะครับถ้าวันนั้น ท่านขายได้10 บาท วันที่จะเติมราคาให้ก็คงประมาณ 2,000 ขอพูด2เรื่องวันนี้ เรื่องแรกเรื่องข้าว ผมฟังแล้วแต่ ในขณะที่ข้าวสารยังไม่14 บาท 50ท่านขึ้นทะเบียนไว้หมด เขารู้แล้วเขาจะเติมยังไงเขาก็จะโอนมาทางธกส.เขาก็จะเก็บรายทางธกส.จากกรุงเทพเลยไม่ผ่านสาขา ปีที่แล้วที่ทำกันอย่างนี้เลยยิงตรงมาจากกรุงเทพ ผมก็จะส่งไปที่ธกส.ธกส.ก็กระทรวงการคลังนั่นแหละเขาก็จะดู เขากำหนดไว้เลยว่า1ไร่เท่าไหร่นะ เดือนหน้า ข้าวเหนียว ข้าวได้ใช่ไหม ประมาณ16 บาทใช่ไหมถูกข้าวหอมมะลิสักมันตกมาเหลือ7 บาท8 บาท ฟังแล้วใจหาย ผมก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เกษตรกรต้องมีความยินยอม ถ้าบ่ยินยอมเนี่ยเอาไปปักรัฐบาลพ่อนี่ติดกับผู้นี้ติดกับผู้นั่นติดกันเบิดที่นี่ เขาก็ขีดวงแผนที่เอาละมองนี้ละบริเวณถ้าเจาะน้ำบาดาลเข้าไปสร้างหอถังขึ้นมาสูงตึง อ้าวเป็นเส้นเมนเป็นสี่กับบ้าเมืองกันอ้าวผู้นี้บอ เมนเป็นแบบนี้เด้อที่ส่งมาเกตเมนส่วน ที่ผู้นั้นอยู่ไกลได้น้อย ผู้ใดให้ ตั้งหอถังน้ำแห้งกูมู ผู้ใดบ่ให้อยู่ปลายแถวน้ำกับไฟกับที่กันอยู่แล้วต้องไฟฟ้าอยู่ปลายแถวไฟฟ้ากระตกแต่ปัญหาคือจังซี่พ่อเข้าใจผมเนาะครับนะครับคือชาวบ้านต้องร่วมแปลงแต่บอกว่าโอ้ยบ่ให้ดอกทีเสียดายจังซั่นจังซี่สิแบ่งให้ลูกว่าเป็นหยังครับสิแบ่งให้ผู้ใดก็คือเก่าว่าตอนนี้ผู้ใดเป็นเจ้าของผู้ใดครอบครองอยู่ให้เซ็นยินยอมว่าอยากจะเฮ็ดหน้าแปลงไงเพื่อ กระทรวงเกษตรนะครับแล้วกระทรวงทรัพยากรน้ำบาดาลกสิมาเจาะให้มาสำรวจมึงทุกมือนี่เขาโอ้โหแต่มีแต่เอาปากบอกว่าผมอยากได้หน้าแปลงไงอยากได้หน้าแปลงไงไปเฮ็ดหมองไหนล่ะ ร่วมกันมาได้50 ไร่ เขาก็เฮ็ดให้ กติกาเขาบอกว่าย่างหน่อยๆต้องเท่าใดกับ เวทเป็นโรงพยาบาลสูง คนไปเรียนหมออยู่สารคามเวลาจะมาฝึกงานต้องมาฝึกอยู่โรงพยาบาลเลย เมืองครับมือหนึ่ง